สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับในรายการ ห้องกฎหมายทนายประชาชน ทาง BMC TV ของเรานะครับ วันนี้ผม ทนายวรกรนะครับจะขอแนะนำท่านผู้ร่วมรายการกับเราอีกท่านหนึ่งคือท่าน ทนายอัมพรหนองแสง ท่านจะได้เข้ามาทำรายการร่วมกันนะครับในฐานะแขกรับเชิญครับ
ครับผมครับสวัสดีครับคุณวรกรครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็เป็นเกียรตินะครับที่ได้มาร่วมรายการกับท่านวรกร
ครับ
ในวันนี้นะครับในเรื่องของกฎหมาย นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เราได้นำเรื่องกฎหมายมาพูดคุยกันในวันนี้ครับผม
ครับ ต้องขออนุญาตเรียน ในเบื้องต้นก่อนว่า ท่านทนายอัมพรหนองแสงเนี่ยครับท่านใช้ชีวิตทนายความมาตั้งแต่ปี 2539 ครับร่วมกันทำงานด้วยกันมาเคยได้ร่วมงานกันหลายครั้งหลายหนนะครับแล้วก็ท่านเป็นผู้ที่ทำงานต้องบอกว่าลงไปประสบปัญหาด้วยตัวท่านเองจริง สำหรับวันนี้เนี่ยผมคงต้องขออนุญาต ทำให้เห็นภาพกว้างๆก่อนในเรื่องของวันนี้เราจะกล่าวกันในเรื่องของสิทธิของเด็กในเรื่องของเด็ก ครับเด็กเนี่ยจะมีกฎหมายกำหนดไว้ตั้งแต่กฎหมายแพ่งและพาณิชย์อะไรกำหนดไว้เลยว่าอยู่รอดเป็นทารกเกิดมาแล้วเป็นยังไงอะไรยังไงกฎหมายเขียนได้หมดแต่วันนี้เราจะขอมาสโคปในช่วงที่ กว้างๆให้เห็นภาพกว้างๆก่อนและในคราวหน้าถ้ามีโอกาสเนี่ยเราจะ ขอบีบให้มากระชับเข้ามาให้เห็นถึงความชัดเจนในเรื่องสิทธิ์ ในเรื่องของอะไรที่จะมารองรับเด็กไว้บ้างในเรื่องของกฎหมายต่างๆเพื่อให้บุคคลทั่วไป ได้เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นในฐานะประชาชนคนทั่วไปที่ไม่ได้บางท่านอาจจะไม่ได้เรียนรู้ทางด้านกฎหมายมาเลย บางท่านก็ได้เรียนรู้มาบ้างนะครับก็ต้องขออนุญาตให้ท่านอัมพรได้ อธิบายหรือได้พูดคุยในส่วนนี้ให้ ผู้ชมได้รับฟังครับ
ครับ ขอบคุณครับก็คือเรื่อง ของเด็กนะฮะเราจะคุยกันเรื่องของเด็ก
ครับ ครับ
ก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราได้มาคุยเพราะเด็กเนี่ย <coughs> เป็น อนาคตของชาติของเรา
ถูกต้องครับ
นะในอนาคตซึ่งเป็นความหวังของผู้ปกครองพ่อแม่นะครับแล้วก็เป็นความหวังของทุกๆคนนะครับเราเองก็หวังคนรุ่นหลังนี่จะมีคุณภาพที่ดี
ครับผม ครับ
กับสังคม
ครับ
ถ้าเด็กรุ่นหลังมี คุณภาพที่ดีก็คิดว่าสังคมเราน่าจะไปด้วยดี
ถูกต้องครับ
ประเทศชาติเราก็น่าจะพัฒนานะครับ
ครับน่าจะอย่างนั้นครับผม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่ได้โอกาสนี้มาคุยกับท่านวรกร
ครับผม
นะครับเรื่องเด็กเนี่ย ปัญหาของเด็กนี่มันก็เป็นปัญหาที่ ค่อนข้างจะเยอะเนาะแต่ว่าเราก็คงจะพูดได้ไม่หมด
ครับมากมาย
เราคงจะพูดกันในลักษณะเท่าที่เวลาเราจะ อำนวย
ครับผม
ซึ่งเด็กเนี่ยถ้าหากว่าตามกฎหมายนะถ้าหากว่าเรา <coughs> ภาษาพูดของเราก็คือว่า เป็นเด็กนะเด็กนี่มันมีหลายถ้าเราแบ่งกันเนี่ยถ้าตามกฎหมายของเราเนี่ยเขาจะแบ่งกันอยู่ประมาณสัก3ขั้นตอนด้วยกันก็คือเด็ก เลยนี่ก็คือ <coughs> เด็กที่อายุ ไม่ถึง15ปีนะครับอันนี้คือเขาเรียกเด็กนะแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นผู้เยาว์ นะก็จะ15ปีไม่เกิน18ปี
ครับ
นะแล้วก็ เยาวชน นะครับหรือคนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ
ครับผม
นะครับอันนี้ ก็อยู่ไม่เกิน20 ปีบริบูรณ์
ครับผม
นะครับวันนี้เราจะคุยกันของเด็กรวมๆเลยเนาะ
ครับเอาภาพรวมๆไว้ก่อน
ว่าเอาภาพรวมๆเลยว่าเด็กเนี่ยเรา
ครับผม
ทำอะไร ยังไงได้บ้าง
ครับ
นะถ้าหากว่าเราคุยถึงว่าเด็กจริงๆเด็กเขาก็คือเป็นเหมือนกับคนทั่วไปมีสิทธิเสรีภาพเหมือนกับคนโตของเรานี่แหละ
ครับ
นะครับเพียงแต่เด็กเนี่ยอาจจะ ถูกมองว่า ขาดประสบการณ์หรืออาจจะ ไม่ได้มีความยับยั้งชั่งใจหรืออะไรยังไงเนี่ยก็เลย <coughs> สังคมก็เลยต้องไป ดูแล
ครับ
ผู้นำแต่ก่อนก็เลย หาวิธีออกมาก็คือเป็นกฎหมายออกมาเพื่อที่จะมาดูแลเด็ก
ครับ
ก็คุ้มครองเพื่อให้เด็กเนี่ยได้เติบโตมาในลักษณะที่ ปลอดภัยนะแล้วก็เป็นผู้ใหญ่นะเป็นอนาคตของชาติต่อไป
ครับผม
นะครับดังนั้น ก็เรื่องของเด็กนี่การที่เด็กนี่จะไปทำอะไรก็ ทำอะไรนี่หมายถึงว่า ไปซื้อของนะตอนนี้ทุกวันนี้เนี่ยคือสังคมของเราเนี่ยการซื้อขายการซื้อ
ครับ มันง่ายมากครับผม
การขายเนี่ย เพียงมือถือนะเครื่องเดียวเนี่ย
ครับ
เราสามารถซื้อนะของได้ในราคาหลัก10
ใช่
บาท 100 บาท
ครับสั่งซื้อกันทางโทรศัพท์ก็ได้
ใช่
ครับผมส่งถึงบ้านถึงช่องกันเลยทุกวันนี้ครับ
ใช่ อันนี้และจ่ายเงินก็จ่ายกันผ่านแอปอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ง่ายมากครับผม การผ่านแอปธนาคารต่างๆมันดำเนินการได้หมดเก็บเงินปลายทางก็ได้ด้วย
ใช่ ใช่
ผู้เยาว์ซื้อผู้ปกครองจ่ายก็มีเยอะนะท่านอมร
<laughs> ใช่อันนี้ก็มีถ้าหากว่าผู้ปกครองเห็นด้วยนะครับแต่ปัญหาที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยคือปัญหาเนี่ยมันเข้ามาหรือมันไม่ได้เข้าเคาะประตูบ้านนะผมว่ามันเข้ามาอยู่ในบ้านเราเลย
เนาะ ครับ ถูกต้องฮะ
นะฮะ กลางวันกลางคืนเวลาไม่จำกัดเลยจะกลางวันก็ซื้อได้กลางคืนดึกดื่นแค่ไหนก็สามารถที่จะซื้อได้
ครับ ครับผม
แต่ปัญหาตรงนี้เนี่ย มันก็เป็นห่วงเด็กเหมือนกัน
ครับ
นะ ผู้ปกครองเอง ดูแลเด็ก <coughs> ยังไงบ้าง นะครับถ้าหากว่า
ฮะ
บุตรหลานหรือลูกของเราเนี่ยคนที่เดินปกครองของเราเนี่ย
ครับ ครับผม
ไปกระทำการซื้อผ่านแอป
ครับ
นะ ซึ่งตามกฎหมายก็คุ้มครองผู้ปกครองเหมือนกันคุ้มครองเด็กเหมือนกัน
ครับ
เพราะสื่อทุกวันนี้เนี่ย มันสวยนะดูดีนะครับภาพหน้าตาดีแต่เวลาสั่งกันจริงๆแล้วเนี่ย
ครับดูดี ทุกอย่าง
สินค้าที่ได้มาจริงเนี่ยบางทีมันไม่ตรงตามที่ซื้อ
ครับผม
เราคนโตเราก็ยังเจอ ดังนั้นเด็กเนี่ย น่าจะไม่ต่างจากเรา
ครับ
ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยปัญหา ทางปฏิบัติทางสังคมของเราก็คือกฎหมายก็ยังคุ้มครองเด็กก็คือว่า ถ้าเด็กไปซื้อ สินค้าหรือซื้อ ของในราคาที่เกินตัว
ครับ
นะครับตรงนี้เนี่ยผู้ปกครองจะทำยังไงมาทราบภายหลัง จ่ายตังค์ไปแล้ว
ครับ
ทางกฎหมายท่านมรกรท่านว่ามีกฎหมายที่จะคุ้มครองเด็กตรงนี้ได้มากน้อยแค่ไหน
ผมว่ามันน่าจะมีนะ
น่าจะมีใช่ไหม
อย่างที่ท่านอำพรบอกว่า มันเกิดการซื้อขายกันง่ายใช่ไหมครับการซื้อขายนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นมันเหมือนมันเป็นนิติกรรมอย่างหนึ่ง
ภาษากฎหมาย
ครับถ้าภาษากฎหมายนะครับเขาเรียกว่ามันทำเป็นนิติกรรมคำเสนอสนองถูกต้องตรงกันก็ว่าสัญญาเกิดอะไรก็ว่ากันไป
แต่จริงๆชาวบ้านก็จะบอกว่าคือการซื้อการขาย
ครับก็คือการซื้อ ทีนี้ถามว่าผู้เยาว์เนี่ยทำนิติกรรมได้ไหมอันนี้ก็เป็นคำถามที่ชาวบ้านก็อาจจะถามเป็นภาษากฎหมายผมกองให้
ผู้เยาว์เนี่ยบางที
ว่า ผู้เยาว์ทำนิติกรรมได้ไหม
ผู้เยาว์นี่อายุขนาดไหนทำอะไรได้บ้าง
ครับผม
อันนี้คือกฎหมายก็ค่อนข้างจะ วางสเต็ปเหมือนกันนะครับว่าซื้อได้มากน้อยแค่ไหนไม่ใช่ว่าจะห้ามเด็กซึ่งผู้เยาว์ที่คำว่าผู้เยาว์เนี่ย
ครับ ครับผม
เราก็อยากให้เด็กเนี่ยมีประสบการณ์อยากให้เด็กมีความรู้อยากให้เด็กเรียนรู้
ครับ ครับ
นะครับกับสังคมแต่เราก็ไปห้ามเด็กทำซื้อขายซื้อโน่นซื้อนี่มันก็เป็นการห้ามให้เด็กมีประสบการณ์เหมือนกัน
ครับผม
ใช่ไหมฮะดังนั้นเราก็ต้องดู
ครับ
มันก็คงไม่ใช่ใครฮะคนที่ใกล้ที่ชิดที่สุดก็คือพ่อแม่
ผู้ปกครอง
ผู้ปกครองพี่น้อง
ครับ บางท่านอาจจะอยู่กับปู่ย่าตายายพ่อแม่ต้องมาทำงานต่างจังหวัดเพื่อหาเลี้ยงส่งเสียลูกยังต่างจังหวัดครับผม
นะคนโต ใช่ อันนี้ก็ ถ้าพูดถึงว่าพ่อแม่ ทำงานอาจจะอยู่ในตัวเมืองหรืออยู่บริษัทนะครับ
ครับ ครับ ใช่
ก็คือเอาลูกหลานเนี่ยให้
ปู่ย่าตายายดูแล
ปู่ย่าตายายดูแลที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยอีกนะครับ
ครับ ครับ
ปู่ย่าตายายก็ต้องเข้าใจท่านนะท่านก็ ไม่ได้เติบโตมากับสื่อกับเทคโนโลยีมือถือ
ครับผม ครับ
พวกแอปต่างๆท่านอาจจะไม่ทันเด็กก็เป็นไปได้นี่คือส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่อันนี้ก็เห็นใจนะครับแต่ว่าเด็กเองก็ ถ้าซื้อเอาแนวกฎหมายของเราเนาะถ้าเราออกไปเนี่ยมันก็เป็นปัญหาของค่อนข้างเยอะ
ครับ
ถ้าปัญหาทางกฎหมายเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ว่า
ครับผม
ถ้าเด็กไปซื้อสินค้าที่มัน ฟุ่มเฟือยหรือมันเกินตัวอย่างเด็กบางคนอยาก
ครับ
เล่นดนตรี
ครับ
ครั้งแรก ไปซื้อกีตาร์ถ้าโอ้โหใหญ่โต
ครับ
ราคาหลักหมื่นนะหรือซื้อมือถือสักเครื่อง
ครับ
นะครับ ฐานะก็ พออยู่ได้อะไรอย่างนี้เนาะไม่ได้
ครับผม
เยอะอะไรเงี้ยพ่อแม่ก็ส่งรายเดือนอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แต่ว่าเด็กไปซื้อซะราคาสัก20,000 30,000ซึ่ง ราคาสูงมันก็สวย
ครับ
นะเด็กก็ชอบความสวยความงาม
ใช่
นะครับพอไปซื้อปุ๊บเนี่ยพ่อแม่มาเจอเนี่ยจะทำยังไงได้บ้างใน
ครับผม
ทางกฎหมายเนี่ย จริงๆก็มีคุ้มครองอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับผมมีกฎหมายคุ้มครองที่ทราบกันก็หลายตัวอยู่เหมือนกัน
มีคุ้มครอง การคุ้มครองถ้าหากว่าทางแพ่งของเราทางกฎหมายเนาะตอนนี้เราคุยกฎหมายกันดังนั้นก็คือว่าภาษากฎหมายก็คือว่าพ่อแม่เนี่ยสามารถที่จะบอกเลิกได้ใช่ไหม
ครับ อืมครับผมนั่นหมายถึงกฎหมายก็มองถึงวุฒิภาวะของเด็กด้วยว่า
บอกเลิก คุ้มครอง
การที่คุณจะไป ขออนุญาตบางทีอาจจะกล่าวไปพลาดล่วงถึงใครก็ไปซื้อเรือดำน้ำซื้อไม่ได้แน่นอนซื้อปืนซื้อไม่ได้แน่นอนใช่ไหมฮะเพราะว่า
อ่า <laughs> ใช่
เด็กจะใช้ปืนใช้อะไรมันก็มีกฎหมายหลายตัวที่นั่นอยู่
คือ ไอ้ซื้อปืนเนี่ย
ครับ
คนโตเองก็ซื้อไม่ได้ต้องขออนุญาตนะ <laughs> ใช่ไหมแต่ตรงนี้เนี่ยปัญหาคือเราคุยกันด้วยว่า
ใช่ ฮะมันมีเงื่อนกฎหมายอยู่หลายตัว ครับผม
ไอ้ซื้อพวกที่ซื้อได้นี่แหละของชีวิตประจำวัน
ครับ มือถือ iPhone
เมื่อซื้อ
สั่งซื้อทางโทรศัพท์
ไม่รู้ ละยี่ห้ออะไรไม่ทราบนะฮะซื้อมาแต่ราคามันสูง
ครับผม ครับ
นะฮะหรือซื้อกล้องสักตัว
ครับ
โอ้โหนะทุกคนก็เห็นสังคมเห็นสื่อเขาทำอะไรนะไอ้ยูทูบไหมโอ้อยากจะทำบ้าง
ครับ ฮะ
พอไปทำปุ๊บซื้อเครื่องมาแบบโอ้ราคาที่สูงเกินไปอย่างนี้จริงๆพ่อแม่เองเนี่ยถ้าหากว่าเห็นลูกหลานหรือผู้คนใต้ปกครองของเรา
ครับ
ซื้อมาอย่างเงี้ยสามารถที่จะยกเลิกได้นะแต่ไม่ใช่ว่า
อ๋อ
เอ้ยไปใช้แล้วอะไรแล้วค่อยมายกเลิกกันไม่ใช่นะถ้าเห็นปุ๊บโอ้มัน
ครับ
เกินกว่า
ครับ
นะเกินกว่าความเป็นจริง ไปซื้ออันนี้แล้วแล้ว รายจ่ายอย่างอื่นเนี่ยเอามาใส่ทางนี้หมด
ครับ
ไปขาดทางอื่นเอามาเติมตรงนี้
อืม
นะครับอย่างนี้เนี่ยพ่อแม่ก็อาจจะบอกว่า ซื้อที่ไหนไปยกเลิกได้ อันนี้กฎหมายนะ
ครับ
กฎหมายบอกยกเลิกได้เขาเรียกว่า
ครับ
มันเป็นอะไรนิติกรรม
ครับ
ใช่ไหมภาษากฎหมายเป็นนิติกรรมบอกเลิกสัญญานะบอกเลิกนิติกรรมนะ
ครับ
อันนี้คือ ตรงนี้เนี่ยเราบอกเลิกได้เพียงแต่ว่าวิธีการบอกเลิกค่อนข้างจะมีปัญหาเหมือนกัน
อืม
นะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ควรจะคุ้มครองเด็กก็คือเราต้อง เข้าใจเด็กด้วย
ครับ
ค่อยๆคุยกับเด็ก
ครับ
เด็กบางที ก็ปัญหาเหมือนกันเนาะเพราะเขาไม่ได้รับฟังเราอย่างเดียวเขารับจากสื่อต่างๆก็มีปัญหา
ครับ
นะสื่อก็มีทั้งสื่อขาวสื่อไม่ขาว
ครับ
เนาะมันก็มีดีดังนั้นเนี่ยปัญหาของเด็กเด็กเองก็อาจจะ ด้วยที่เขาผ่าน โลกหรือผ่านวันเวลามาไม่มากผ่านสังคมมาไม่เยอะ
ครับ
มันก็จะถูกสื่อ โน้มน้าว ดึงให้เข้าไปใน วังวนของ สินค้าพวกนี้ได้
ครับ
นะวันนี้คืออยากจะ นำเสนอเรื่องกับเป็นห่วงเด็ก ไม่อยากให้เด็กเข้าไปซื้อบางทีเด็กซื้อเครื่องเล่นเกมมาก็ค่อนข้างจะราคาสูง
ครับผม ครับ
อันนี้เนี่ยคือเป็นปัญหาเนาะเพราะว่าถ้าหากว่าไป สูญเสียค่าใช้จ่ายตรงนั้น มันก็จะไปกระทบกับรายได้ของครอบครัว
ครับ
นะแล้วก็บางทีเนี่ยเด็กก็จะไปติดพวกนั้น ก็มันก็จะไปทบเรื่องการเรียนอีก
ครับ
นะดังนั้นเนี่ยอยากจะให้ เราทำยังไงหาวิธีการว่าเราจะ ช่วยกัน ดูแลเด็กของเราเพื่อให้เด็ก คนไทยของเราที่เราอยากให้ประเทศชาติของเราพัฒนาเนี่ย มันต้องดูจากตรงนี้ ใช่ไหม
ครับผม
อย่างที่ผมเคยเห็นที่เขาอยากให้บอลไทยไปบอลโลกเนี่ยนะฮะ
ครับ
โค้ชบางท่านเนี่ยผมเห็นนะผมก็ชื่นชมนะฮะท่านเนี่ยเอาเด็กๆนะไปฟูมฟักไปฝึกเทคนิค ไปเรียนรู้ไปอยู่ใกล้ชิด
ครับให้ได้ตั้งแต่เบสิกไป
ได้เรียนรู้ให้เขาชอบตั้งแต่เด็ก
ครับ ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยเราผู้ปกครองพ่อแม่เนาะ ไปตามใจเด็กบางทีก็ไม่ใช่ว่าไม่อยากให้เด็กได้ใช้ของดีนะ
ครับ
แต่ถ้าเด็กใช้ของราคาที่สูง
มันก็ต้องให้เหมาะสมด้วยวัยด้วยภาวะแห่งรายรับของตัวเองให้เขารู้จักการใช้ค่าใช้เงิน
ใช่ ใช่ เพราะว่าถ้าเราเริ่มต้นในราคาที่สูงเนี่ย
ครับ
ของดีๆเนี่ยต่อไปเนี่ยจะใช้ของราคาที่ ต่ำลงหรือสินค้าที่แบบคุณภาพที่ ดีๆ
เคยชินกับต้นทุนที่สูงครับผม
เคยชิน มันก็จะทำให้เด็กเนี่ยติด ได้
ครับ
ว่าเคยใช้มาอย่างนั้นก็จะเหมือนกับเราเนาะเคยอยู่ในห้องเย็นๆไปอยู่ห้อง
ครับ
ร้อนๆหน่อยก็โอ้โห
มันก็จะไม่เอาจะไม่ไหวไม่ได้
นี่แหละครับนี่คือปัญหาของสังคมเรา
ครับ
เนาะปัญหาสังคมเราแต่ปัญหาสังคมเราเราจะช่วยกันแก้ยังไง เราก็มีแต่กฎหมายเนาะ
ครับ
เราจะไปบังคับเดี๋ยวนี้ แม้แต่ครูเองจะ ไปลงโทษเด็ก นะ
ก็มีปัญหาเหมือนกันครับมันมีกฎหมายหลายตัว
ก็ถูกจำกัดนะฮะ
มันไปอยู่ในเรื่องทารุณกรรมไปอยู่ในเรื่องอะไรต่ออะไรกับ
แต่ถ้า
การใช้ความรุนแรงกับเด็กกับอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มีกฎหมายมาพ่วงมาเย่อไว้ดึงไว้บ้าง
ใช่ แต่ถ้าไม่มีกฎหมายคุ้มครองเสียเลย
ครับ
นะ
มันก็เป็นการเลยเถิดเป็นการเลยลงโทษตบตีเตะมั่งอะไรมั่งหรือบางคนที่เป็นครูพละก็ใช้วิธีเตะเด็กมั่งอะไรบ้างอันนี้ก็มีผมเห็นตามสื่อ
คน ไม่ใช่ทุกท่านนะ
ไม่ทุกท่านไม่ทุกท่านครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นรายบุคคลขออนุญาตเป็นรายบุคคลไป
ไม่ใช่ทุกท่านนะ คือจริงๆแล้วก็คือ ก็เป็นการถ้าว่าสั่งสอนกันบ้างอะไรบ้าง
ครับ
อยู่ในที่เหมาะสม
ครับ
นะก็เป็นถือว่าก็สิ่งที่ดีควรจะนะบางทีเด็กก็เข้าใจนะเด็กบางคนก็จะเก่ง
ครับ
นะบางคนก็แกร่ง นะครับบางคนก็อาจจะเลยแกร่งไปบ้าง
ถ้าเป็นฟุตบอลก็ต้องบอกว่าไม่ให้ออฟไซด์ไม่ให้ล้ำธง
นะครับ ก็อยู่ดูในความ
ครับ อยู่ในเส้น
พอเหมาะ
พอเหมาะ
พอควร
หนึ่งพอเหมาะกับการใช้ชีวิตฐานานุรูปของตัวเอง
ใช่
สองใน ให้เหมาะสมกับกำลังรายรับรายจ่ายของบิดามารดาหรือผู้ปกครองที่ใช้
ถูกต้อง
แล้วก็3ก็คือว่าให้เรียนรู้ให้มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตเพื่อไม่โดนหลอกทางโซเชียลต่างๆอะไรก็ดี ครับ
สิ่งที่เราเป็นห่วงก็คือเรื่อง ตอนนี้มันเข้า สื่อกันได้ง่าย
ครับ
นะเข้าการซื้อขายซื้อของอะไรกันเนี่ย แบบซื้อง่ายมากนะ
ครับผม
บางที เดี๋ยวเด็กก็เองก็โตเร็วนะ
ครับ
เยาวชนของเราก็โตเร็ว
เขาเรียนรู้ได้ไวกว่าเราครับ
บางทีเนี่ยอยู่ป.1 ป.2 ป.3 นี่ก็เรียนรู้จากผู้ใหญ่เนาะ
ครับ
ใช้กระป๋องกระเป๋านะของสวยๆงามๆนี่ตรงนี้เนี่ยถ้าหากเราเป็นพ่อแม่เรามาเห็นอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ในฐานะนักกฎหมายเนี่ยจะ ช่วยพ่อแม่ดูแลตรงนี้ยังไง ว่าเราจะ ยกเลิก การซื้อขายหรือไปคืนสินค้าเขาเนี่ย ให้เขาคืนเงินมาอย่างเงี้ยมันจะ มีช่องทางไหมท่านทนายวรกร
ผมมองว่ามันต้องมีช่องทาง แต่อะไรที่เป็นคำว่ากฎหมายอะครับมันจะมีขั้นตอนมันจะทำอะไรที่ เราจะรู้สึกถ้าประชาชนคนทั่วไปถ้าไม่ใช่นักกฎหมายหรือเป็นนักวิชาชีพทางกฎหมายเนี่ยจะรู้สึกรำคาญนะเพราะว่ามันมีเงื่อนไขเยอะ อย่างที่ท่านนำพรเรียนให้ทราบเมื่อกี้ว่า ผู้เยาว์โทรสั่งของทาง อินเทอร์เน็ตสั่งของทางโซเชียลต่างๆสั่งซื้อขายกัน ผ่านนู่นผ่านนี่มาปั๊บเนี่ย ถามว่า สั่งซื้อยากไหมนิติกรรมเกิดขึ้นไหมเกิดครับ ง่ายครับทุกอย่าง ไม่มีอะไรวุ่นวายเลย แต่จ่ายเงินแล้วของที่ได้มามันคุ้มกับเงินไหมถูกต้องไหมสั่งไปแล้วสั่งเรือได้มีดสั่งมีดได้กระเป๋า มันถูกต้องตามวัตถุประสงค์ของการซื้อขายอันนั้นไหมอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้ อันนั้นก็เป็นการซื้อขายที่ไม่ตรงความต้องการของคนซื้อ
ครับ ต้องครับไม่ตรงความต้องการอันนั้นก็
ตรงนั้น น่ะแน่นอนเลิกได้อยู่แล้ว
ครับผม
แต่ที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยคือปัญหาคือซื้อเด็กเองก็คือซื้อต้องการอันนี้แหละแต่มันเกิน
ครับ ราคามันสูง
มันเกินกว่า
ครับผม
ความเหมาะสมตรงนี้
อย่างนี้สามารถ ถ้าตามภาษากฎหมายเขาเรียก
เป็นการเพิกถอน
เพิกถอน
เป็น
บอก
ภาษาพูดเราเอาเพิกถอนแล้วกันจะได้เข้าใจตรงกัน
เพิกถอน ครับผม ว่า
นะครับเอากฎหมายเป๊ะๆ
ไม่เอาละฉันมาดูแล้วลูกฉันสั่งของราคาเกินไปแรงเกินไปฉันทำงานกะกลางคืนพอกลับมาตอนเช้าถึงได้มาเห็นว่าลูกสั่งของในขณะที่ลูกไปโรงเรียนแล้วตาเขาบอกว่าสั่งของชิ้นนี้มาแล้ว จ่ายเงินไปละ ถามว่ามันจะแก้ไขได้ไหมท่านนายอำเภอ
อันนี้ถ้าพูดถึงในทางกฎหมาย
ครับ
ก็ พูดถึงกฎหมายนะ
ครับกฎหมาย
<laughs> พูดถึงกฎหมายแต่วิธีปฏิบัตินั้นอีกเรื่องหนึ่งนะ
ครับ
ก็คือว่าทางกฎหมายนี่คือแก้ไขได้นะครับคือเป็นการบอกล้างนิติกรรมภาษากฎหมาย
ครับ ครับ
หรือการบอกเลิกการซื้อขายนั่นแหละ
ครับ
นะบอกเลิกเลยแต่การบอกเลิกเนี่ยมันจะบอกเลิกตอนไหนมาเห็นตอนเย็นไปบอกเลิกตอนดึกหรือไปบอกเลิกตอนเช้าของวันรุ่งขึ้นหรือไปบอกเลิกอาทิตย์หน้าหรืออะไรยังไง
ครับ
มันก็ต้องมีเวลาขั้นตอนให้เหมาะสมเห็นปุ๊บเราไปดูนะว่าสินค้าที่เอามานั้นมัน เกินความเหมาะสมจริงไหมถ้ามันเกินจริงก็สอบถามลูกของเรา นะฮะหลานของเรา ว่าไปซื้อมาจากไหนยังไงก็ติดต่อกลับไปเลยแล้วก็บอกเลิกเลย นะครับบอกเลิกการบอกเลิกตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าบอกเลิก คนขายเขาก็ไม่อยากจะยกเลิกเนาะ
ครับถูกต้อง
เพราะเขา ขายของเขาก็
ของส่งมาแล้วเก็บเงินเรียบร้อย
ไม่อยากจะยกเลิกนะเงินเขาได้ไปแล้ว
ครับ ครับ
เขาก็ขายของแล้วจะมายกเลิกอะไรเห็นไหม ถ้ามายกเลิกอีกเขาต้องขายของซ้ำ
ครับ
ขายไปแล้วเขาจะกลับมาขาย
มันก็จะมีปัญหาเรื่องการเคลมของคืนอะไรต่ออะไรทั้งคืนเงินคืนอะไรหลายอย่าง
นี่ ดัง แต่ตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นความรู้สึก
ครับ
ดังนั้นก็คือคนขายนะครับคนขายก็ ต้องก่อนที่จะขายก็ต้อง อยากให้สอบถามว่าคนที่สั่งซื้อนะเป็นคนโตเป็น
เป็นใคร
เด็กไหม
ครับอายุเท่าไหร่
ใช่
ครับผม
ถ้าหากว่าเป็นการขายให้กับเด็กเนี่ยคุณจะต้องยอมรับนะว่าสินค้าที่คุณขายนั้นอาจจะมีการบอกเลิกย้อนหลัง
ครับ
คุณต้องยอมรับนะทำไมถึงบอกยอมรับเพราะคือกฎหมายมันเขียนไว้ต้องทุกคนต้องเคารพ
ครับ
ในกฎหมายตรงนั้น นะอันนี้คือบอกพูดถึงคนขาย
ครับ
นะครับแต่พูดถึงพ่อแม่ว่าการบอกเลิกเราจะบอกเลิกตอนไหน
ครับ
ซึ่งเราทำอาชีพนี้เราก็จะ ได้ยินค่อนข้างบ่อยที่เอามาคุยกันวันนี้เนื่องจากว่า
ครับผม ใช่ครับใช่
เราเห็นมาแล้วก็เราได้รับการ โทรมาถามแล้วก็เราจะแก้ปัญหายังไงอะไรยังไงค่อนข้างบ่อย
ครับ ครับ
ก็เลยบอกว่าตรงนี้เนี่ย คือผู้ปกครองต้องถ้าเห็นปุ๊บถ้าไม่ใช่ก็ต้องรีบบอกเลิกนะครับ
ในทันที
ในทันทีไม่ใช่เอาของลูกไปใช้ก่อนโอ้เห็นของลูกสวยอย่างเอาโทรศัพท์เลยกันเนาะ
ครับ ครับ
มันที่มันใกล้ใกล้มือเราเพราะเราใช้ด้วย
ออกกะมาตอนเช้าเห็นของลูกวางอยู่ลูกไปโรงเรียนหยิบไปเอาไปใช้ก่อนเลย
เฮ้ย ใช้ เอาไปใช้ก่อน
แล้วค่อยมาบอกเลิกเช้าอีกวันหนึ่ง
อีกวันหนึ่งอีกเดือนหนึ่งหรืออาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งเนี่ย
ครับเมื่อออกจากงานมา ครับผมอย่างนี้ทำได้ไหมฮะ
ตรงนี้ มันบอกเลิกได้แต่มันจะได้รับความคุ้มครองจากกฎหมายหรือเปล่า
อีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งนะ
อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับผม
ดังนั้นถ้าหากเราคนขายก็บอกว่าเอาคุณเอาไปใช้ดูข้อมูลเฮ้ยคุณไปใช้ของเขาของเขาอาจจะชำรุดไปหรือของเขาอาจจะเสื่อมไป
ครับ
มันก็เป็นไปได้ นะครับดังนั้น
นี่ก็อีกประเด็นหนึ่ง
อีกประเด็น
อีกมุมมองหนึ่ง
ใช่
ในฐานะประชาชนคนทั่วไปมองอีกอย่าง
ใช่
ในฐานะนักกฎหมายซึ่งต้องปฏิบัติตามกฎหมายเพราะกฎหมายมันใช้กับสังคมโดยรวมไม่งั้นไม่มีกฎหมายก็ดูแลกันไม่ได้
ใช่ เดี๋ยวนี้
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเห็นเลยว่า
ครับ
กฎหมายมันมีไว้เนี่ยมันเพื่อการอยู่ร่วมโดยรวมของสังคม
โอ้ใช่เลยนะ
นะครับเมื่อ ผู้เยาว์เองหรือผู้ที่ทำอย่างในประเด็นที่เราคุยกันอยู่เนี่ยครับว่าสั่งซื้อข้าวซื้อของนิติกรรมเกิดขึ้นแล้วมันมีอะไรเป็นสิ่งรองรับ มีอะไรเป็นสิ่งที่มันจะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ด้วยอย่างที่ผมคุยกันท่านอมรเมื่อกี้ว่า วุฒิภาวะของเด็ก
ครับ
ด้วยความอยากได้เขาไม่รู้หรอกครับว่าพ่อแม่จะหาเงินมาได้หรือไม่ได้แต่ที่แน่ๆเขาสั่งของไปละ
อืม
เมื่อสั่งของไปแล้วเนี่ยเสนอสนองถูกต้องตรงการสัญญาเกิดนิติกรรมเกิดขึ้นปั๊บก็ว่ากันไปมีการส่งของมอบโอนกันมาแล้วโอนเงินไป ถือว่าจบละ
อืม
ก็มีการ support รองรับว่านี่อีกว่ากฎหมายบอกว่าให้สามารถบอกเลิกบอกล้างกันได้อีกก็ว่ากันไป
ครับ
เมื่อต้องว่ากันไปตามนั้นปัญหาที่จะตามมาก็อีกมากมายครับเพราะงั้นผมถึงบอกว่า ในส่วนที่เราเอาเข้ามาเสนอในรายการในคราวนี้ในวันนี้เนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้ครับว่า ผู้ให้การดูแล เด็กผู้เยาว์บุตรอะไรพวกนี้ต่างๆรวมทั้งลูกหลานของท่านที่ท่านอยู่ในฐานะปู่ย่าตายายก็ดีผู้สูงอายุที่ดูแลครอบครัวก็ดีเนี่ย คงต้องให้ความสนใจกับบุตรหลานของท่าน กับเด็ก ที่อยู่ในความดูแลของท่านนะครับเพื่อให้ เราต้องก้าวให้ทันเขาต้องบอกว่า
อ่า
ไม่ใช่รอให้เด็กมาเข้าใจเราเสมอไปบางครั้งผู้ใหญ่เองหรือคนที่ดูแลผู้ปกครองเองเนี่ย ก็ต้องดูแลให้ใกล้เขามากที่สุดบางครั้งผมเคยได้ยินนะท่านอภรว่าบางครั้งบอกว่าเป็นทั้งเพื่อนด้วยเป็นทั้งปู่ย่าตายายด้วย แล้วก็เป็นทั้งพี่เขาด้วยเล่นได้ทุกอย่างเข้าใจเขาให้เขารู้สึกว่าเขา
ไม่ขาด
ไม่ขาดในขณะเดียวกันเราก็ใกล้กับเขา
อ่าเขา ก็
ครับ แล้วก็จะรู้ถึงความเป็นไปรู้ถึงความคิด
อืม
เมื่อรู้ถึงความเป็นไปความคิดแล้วเวลาเราพูดอะไรเขาก็จะรับฟังเรามากขึ้นท่านอภรนะ
ครับ
เท่าที่ผมเคยเห็นมา ปัญหาเหล่านี้มันก็จะรับการแก้ไขโดยด่วนโดยไวแล้วมีอะไรเขาก็จะปรึกษากับท่าน
อืม
แต่ทั้งหลายทั้งปวงอย่างที่ท่านอภรว่าครับว่ามันต้องมีกฎหมายมารองรับ support ว่าเอ้ยอะไรได้แค่ไหนอะไรไม่ได้
อันนี้เรายังไม่อันนี้เราคุยถึงว่า
ครับกว้างๆแนวกว้างๆ
สิทธิ์ที่จะ บอกเลิกได้แต่วิธีการบอกเลิกเนี่ยนะ
ใช่ครับ มันมีอะไรเยอะแยะ
วิธีการบอกเลิกเนี่ยให้บอกเลิกนี่คือบอกเลิกแบบอย่างนี้โดยพูดไปเนี่ย
ครับ
คนขายเขาอาจจะโต้แย้งว่าเฮ้ยไม่เห็นจะบอกเลิกเลย
ใช่
ดังนั้น
มันก็มีวิธี
ในฐานะนักกฎหมายก็อีกแหละใช่ไหมหน้าที่นักกฎหมายถ้าทางที่อยากจะให้พ่อแม่หรือผู้ปกครองของเด็กนะครับว่าเฮ้ยบอกเลิกได้บอกเลิกยังไงที่จะได้รับความคุ้มครองก็คือบอกเลิกถ้าหากว่าท่านทำได้ท่านก็ทำบางส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เราก็ดูจากสื่อต่างๆได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าหากว่าไม่ได้ก็หาคนรู้
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
ที่เป็นคนที่ท่านทราบและคนรู้นะครับว่า จะทำยังไงได้บ้างนะครับแต่ถ้าหากว่าอยากจะให้มีหลักฐานที่พอที่จะนำไปให้
ครับ ครับ
องค์กรทางศาล บอกเลิกสัญญาให้
ครับ
นะแต่ตรงนี้มันต้องผ่านกระบวนการนำคดีขึ้นสู่ศาลก็คือฟ้องคดี
ครับซึ่งเขามีหน่วยงานรองรับจากรัฐบาล
มีฮะ
จากหน่วยงานของรัฐทั่วไปเนาะที่เช่นกระทรวงยุติธรรมก็ดี
ใช่ อืม
ในส่วนของดูแลเด็กเรื่องเยาวชนทั่วไป
ฮะ
แม้กระทั่งของในสำนักงานอัยการอะไรต่ออะไรก็มี support รองรับสิ่งเหล่านี้ไว้นะครับ
อ่า ใช่ คือนอกจากที่เราพูดคุยกันนะจากที่เราผ่านมาตอนนี้รัฐเองก็พยายามที่จะเข้ามา
ครับ ครับ ครับผม
นะเข้ามา มา
ดูแลครับผม
ดูแลเด็กนะฮะตั้งหน่วยงานขึ้นมาตั้ง องค์กรต่างๆขึ้นมาว่าถ้าเด็กมีปัญหาอะไรแล้วก็ไปหา
ครับ
ปรึกษาที่ไหนไปขอความช่วยเหลือจากที่ไหนอย่างไรอันนี้ก็ได้
ครับ ครับ ครับ
นะครับตรงนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ผู้ปกครองต้องเรียนรู้เนาะ
ครับต้องเรียนรู้ไปด้วยกัน
ต้องเรียนรู้เพื่อให้ได้รู้ทันเด็กนะ
ครับผม
ที่เรามาคุยกันวันนี้ไม่ใช่ว่าเราจะไปจับผิดเด็กหรือว่าไปกล่าวหาว่าเด็กเขา
ครับ
จะต้องซื้อสินค้าที่มันราคาสูงเกินไป
ครับ
ทุกคนนะเด็กจริงๆก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ใช่อย่างนี้หรอก
ครับ
นะไม่ใช่ว่าจะใช้ของ ฟุ่มเฟือยหรือราคาที่สูงแต่ที่เรามาคุยกันในวันนี้นี่ก็เนื่องจากว่า อยากจะให้ผู้ปกครองเนี่ยได้สนใจลูก
ครับ
นะผู้ใต้ปกครอง
เพื่อป้องกันปัญหา
เพื่อป้องกัน
มากกว่าการแก้ไข
ใช่โอ้โหป้องกันนี้เป็นสิ่งที่ดีมาก
ครับ
นะเพราะว่าปัญหามันเกิดแล้วมันแก้ยาก
ครับผม
นะครับแม้ว่ากฎหมายจะรองรับแต่การแก้ปัญหาเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องใช้ต้นทุนที่สูง
ครับ
นอกจากของเราเองต้องใช้ต้นทุนของรัฐด้วย
ครับผม
นะถ้าเราไปแจ้งความเนี่ยรัฐก็ต้องจัดเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแล
ครับ
ต้องใช้อุปกรณ์
ครับ
นะอย่างที่เกิดปัญหาอยู่ทุกวันนี้ก็ยังหาพยานหลักฐานกันยังไม่ได้ซึ่งเด็กที่เกิดปัญหาตามสื่อนะตามในสื่อของเราทุกวันนี้
ครับ ครับ งั้นทั้งหลายทั้งปวงวันนี้ ผมขออนุญาตทิ้งไว้ในช่วงท้าย เพียงเท่านี้ก่อน นั่นคือหมายความว่าเราต้องป้องกันปัญหาก่อนที่มันจะได้รับการแก้ไขเป็นปัญหาใหญ่โตแล้วมันต้องใช้ อะไรต่ออะไรหลายอย่างครับทั้งศักยภาพ ทั้งในเรื่องของกฎหมายทั้งในเรื่องของวิธีการ วุ่นวายอีกหลายอย่างนะครับเพราะงั้นในช่วงนี้ผมขออนุญาตวันนี้ผมขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน โอกาสหน้าครับเราจะขอมาเพิ่มเติมในส่วนที่ขาดตกบกพร่องเพื่อให้ท่านที่คิดว่ายังไม่เข้าใจในสิ่งที่ กฎหมายกำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้หรือว่ามีอะไรเป็นทางแก้ไขทางออกสำหรับเด็กสำหรับผู้เยาว์ นะฮะสำหรับเยาวชนต่างๆพวกนี้ครับจะได้รับการขยายออกไปอีกครับว่ากรอบมันมีอะไรแล้วทำอะไรได้บ้าง ครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับพบกันใหม่อีกครั้งครับในรายการ ห้องกฎหมายทนายประชาชนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ